าดขาว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้เฮามากินนึ่งปลากับลวกผัก แล้วก็มีแจ่วด้วย แต่ว่าปลานี่เป็นปลาอิหยังก็บ่รู้ เพราะว่าซื้อเพิ่นมาค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บรรยากาศฝนลม โอ้ย บรรยากาศลมหนาว
และกะแบบเมนูบ้านๆ นะคะ
อี
เอาเขามาแบ่งน้องกินล่ะ
ก็ก่อน
ข้าวกะอุ่นๆ พอดีเลย แบบบ่ฮ้อนแฮง อุ่นๆ
ขอลมแป๊บเดียว เย็นแน่ เอาก่อนที่ว่าเราจะไปน่ะ กินดีๆ กินให้มันดูเป็นแซ่บ ปลานี่มันจะก้างหลาย
ก้างมันหลายอะ
โอ้ย น้ำเลย
มันคือปลาอีหยังวะที่ก้างหลาย
ปลาขาว
เอ้ย ผักลวกนะจ๊ะ ผักหยัง
ผักกาดขาว นี่ค่ะ มันเป็นผักกาดขาว ผักกาดดอก
อร่อย
หวาน แบบลม
แต่ว่ามื้อวานอะลมแฮงกว่านี้เนาะ กะลมแฮงแต่กะแดดก็ออกนิดหน่อย
ช่วงประมาณบ่ายๆ เที่ยงๆ อะ กะพอดี ข้าวมันแข็ง
กินแบบก่อน
รู้อยู่จ้ะ ลมบอก
มายาทิพย์
นึ่งปลา
ปลากับลวกผัก
เสียยาว รูปใหญ่ๆ เลยแม่เว้ย
ถ้ามันแบบบ่ค่อยมีก้างนี่สิแบบเหมือนปลานิลอะ สิยุบใส่ยุบใส่
แต่เนื้อมันแบบแซ่บ
แม่นเด้
อร่อยกว่า
<laughs> อร่อย แจ่วก็แซ่บคือกัน แบบ แซ่บ
เนื้อหอม
ผักก็แบบ นุ่ม อันนี้เป็นแบบอันนั้นเลย เอานะ เอาใส่นี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าเปิดฝาไว้ เดี๋ยวมันเข้าไข่นะครับพี่น้อง
อุตส่าห์ตอนนี้ปวดฟัน กินแซ่บคือเก่า
เราก็เป็นอีหยังเนาะ แบบทางนี้อากาศหนาว ทางแบบบ้านพี่น้องอากาศหนาวบ่ กะ
ทางบ้านท่านผู้ชม
กะดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแบบมันหนาวมาก มื้อนี้มาบรรยากาศนอกบ้านนะคะ
ว่าอีหยัง
หัวตัวเองในกล่อง ทำไมสีผิวเราแตกต่างกันจัง เฮ้ย น่าชัดมากเลย หม่องแถวนี้อะแซ่บอะ เพราะว่าก้างมันบ่ค่อยหลาย
แล้วเนื้อแบบหอมดีแฮง
อร่อยมากค่ะ
ของหนูก็เป็นหวัด
หือ อืม จริงว่าแล้ว
ฉันก็เป็นหวัด
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศหนาวนะ ก็เลยเป็นหวัดเยอะอยู่ แล้วก็น้องนิวก็เริ่มน้ำมูกไหล
ไม่ต้องพูด
อื้อหือ
เมนูเขาบ่ติบ
มานานเบิดแต่ปลาสองตัว
ก้างมันหลาย
อาหารมันเผ็ด ฮ้อน
หนาว ลมพัด
มือก็เจ็บ มันต้องแดง
อื้อหือ แซ่บ
แซ่บจริง
กินแบบอยากข้าวแลง แต่บ่รู้ว่าจะเป็นตามที่พูดไหม เพราะว่าเวลาลงคลิปแล้วก็บางเทื่ออาจจะกินข้าวอีก แต่ว่ากินเท่าใดมันก็บ่ใหญ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดบ่ เอาน้ำบ่
มันก็เวลาคลิปยาวนะคะ ผักหวานหวาน
ทางง่ายนี่แบบไปอีหลีเลย <laughs> อยากคอนเทนต์ใหม่เลย คอนเทนต์ที่ไม่ง่ายง่ายเก้าอี้
ปวดฟัน
แต่ก็กินแซ่บใช่ไหม ปลาอันนี้แซ่บอีหลี แบบเนื้อมันนุ่มมันหอมอะ
เอาละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กับเมนูนึ่งปลาจิ้มแจ่วลวกผักค่ะ พี่น้องค่ะ มันหนาวแล้วก็เริ่มค่ำมาแล้ว ก็จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ